พี่เขียวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลขมาแต่ไสคือว่าอันแฟนถือ
แปะเลขนี่ล่ะ อั่น ไอ้ ที่ว่าไปนอนโลงนี่ล่ะ นอนโลงนี่ล่ะ ไปนอนโลงนำกันมื้อนั้นน่ะ ผู้ แฟนก็ไปนอนด้วยกันมื้อนั้น แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะแม่นบ่
จ้า
ก็จับขาซัดเข้าในโลงอยู่มื้อนั้น เอออยากถูกเลข
<laughs> คุ้มอยู่เมียเขาลงอยู่มื้อนั้น
อยากถูกเลขซั้นดอก เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
เออ
จั่งใด อั่น ว่า อั่น ลูกสาวฝันว่ามีผู้มาบอก พอนอนได้สองสามมื้อมีคนมานำมาบอกลูกสาวอยู่เรือน
อ
คืรับ
ม
เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวครับ
บอกบอก
ใส่ชุดขาวนำมาบอกว่า อั่น ให้ซื้อแปดเก้าเด้อว่า
งวดที่แล้วใช่ไหมพี่
งวดที่แล้วนี่ล่ะครับ ว่าไปนอนโลงมาได้สองมื้อรึหยังนี่ล่ะ เขานำมาบอก
อืม
อ๋อก็นำมาบอก
บอก บ่ได้มาบอกผม บอกลูกสาวแฟน
อ๋อ
อืม
ครับ
ทำไมพี่เขียวไม่โทรบอกทางช่องด้วย
<laughs> ก็ เขา เขาก็บอกใส่หูอยู่ว่ามีคนมาบอกมาบอกนะ แต่ว่าผมก็ปฏิว่าหลักแปดเนาะ อือ งวดนี้แม่นบ่ล่ะ เมื่อกี้นี่แม่นบ่ล่ะ แปดอย่างเดียว
อืม
เออ
งวดใหม่นี่บ่
บ่ งวดเมื่อกี้นี่ล่ะครับ งวดใหม่ผมก็ฝันแล้วครับ
อืมฝันว่าไงพี่
ฝันว่าได้เห็นปลามันบ่อน เอาแหไปหว่าน หว่านลงไป หว่านลงไปพัดเป็น เป็น เป็นปลา ปลานิลตัวบักใหญ่เลยนะ
เออ
ปลานิล คือฝันว่าจั่งซี้นะ ได้ปลานิลตัวบักใหญ่เลย อุ้มขึ้นมาใส่แหขึ้นมา ผมว่าก็ ก็มีแปดอีกล่ะ แปดอีกล่ะ อือ
แปดอะไรครับ
เพราะว่ามันน่าสิเป็นแปด ปลานี่ก็แปดอยู่แล้ว
อ่า
เออ แปดหนึ่ง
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 อ๋อตีพี่เขียวตีเป็นแปดหนึ่งเหรอครับปลานี่
ครับ ปลาตัวเดียวครับ
แปดหนึ่ง
ครับ ถ้าแหนำก็สิเป็นแหห้าแหหกพู้นเนาะครับเนาะ เพราะมันเปรียบแปลได้ส่ำนั้น
อืม
แปดหนึ่งห้าบ่
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่ง
ครับ งวด งวดที่แล้วนี่แปล แปลเลข แปลเลขบ่ถูกซื่อซื่อครับ แต่ฝันเห็นลุงศรีกับ อั่น ผู้หญิงน่ะ
อืม
อืม
ลุงศรีเลาก็นำสี่ มันออกสี่สี่เนาะ แปลบ่ถูกซื่อซื่อเดะ
ครับ
ลุงสีกับสี่แม่ยิ่งกับสี่
ครับ แม่น เพิ่นมาเอากัน อือ งวดมื้อนี้ เทื่อที่เลขมันออกสองสี่งวดที่แล้ว
เขียวฝันแค่เดียวเนี่ยบ่ค่ะ
ฝัน ฝันเที่ยเดียวนี่ล่ะ หัวแต่ฝันครับ หัวแต่ฝัน ที่ว่าฝันได้ ได้ปลานี่ล่ะ
ฝันว่าได้ปลาในเขียวอายุจักปีละค่ะ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่เจ็ด
สี่สิบเจ็ด เลยมาจักมื้อก็ได้ เลยมายี่สิบมื้อ
สี่เจ็ดสี่แปด
ครับ
ใส่อายุไปน้ำฝันได้ได้ปลา
อุ้มปลาตัวใหญ่
โอ้งวดก่อนเนาะค่ะเนาะแต่มีเด็ดเด็ดกะโทรหาในเด้อค่ะบัดนี้
ครับ อันนี้ของงวดใหม่ครับนี่ นี่นี่
งวดใหม่เนาะ
นี่ฝันว่าได้ปลานี่งวดใหม่ครับ
อืม
แปดหนึ่งห้าเหรอครับ
ครับ
แหแหตีเป็นห้า
ครับ แหห้า
แหห้าแหหก
ครับ แหห้าแหห หก
แล้วหกนี่มาใส่ตัวไหนครับแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกนี่เหรอครับ
ครับแม่นครับมันเป็นแหนี่เป็นห้าเป็นหกมันตีได้สองอย่างปลา
อืมแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งหกนะครับ
ปลาตัวเดียว
เอาแปดหนึ่งหกนำอยู่บ่
โอ้
ครับ วิ่งแปดเหมือนเดิมเหมือนกันครับ
อื
แปดครับ
ม
เอานำบ่แปดหนึ่งหกมันสิได้เขียนคันบ่เอาเราก็สิบ่เขียนนะมันสิหลายตัว
อืม
นั่นล่ะมันก็ฝันได้หัวแต่ฝันนี่ล่ะ
เอาต่อฝันได้ค่อยมาย้ำกันใหม่
ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นสินำมาบอกอีกบ่เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่นก็นำมาบอกลูกสาวแทน ผู้ผู้ผู้เพิ่นนอนโลงอะเพิ่น
อันผู้ใดก็มาบอกจั่งค่อยถูกเจ้าของปล่อยคือบ่ถูกว่าหั่น
ก็ลุกไปไปนอนโลงมานั่นล่ะเขามานำมาบอกว่าบัดนี้เขามาบ่ได้มาบอกผมเขาบอกลูกสาวแทนครับ
ลูกสาวอายุจักปีจ้ะ
ประมาณซาวซาวกว่าปีครับลูกติด
อืมเพิ่นบอกว่าจั่งใดจั่งใด
เพิ่นบอกว่าอั่นอยากว่าถูกอยากถูกเลขบ่อั่นลูกสาวว่าอั่นอยากถูกอั่นซื้อแปดเก้าเด้อ
แปดเก้าเด้อว่าติ
ล่างบ่ต้องกลับ
อืม
ตัวเดียวครับ
บ่แม่นน้องงวดที่แล้ว
อันของงวดที่แล้ว
แม่
บ่แปดหนึ่งหกเอาอยู่
อือตั้งแต่ไปนอนโลงมานั่นล่ะ
ถามว่า
อั่นเขานำมาบอกว่า
แปดแปดหนึ่งหกนี่เอาไหมพี่
เอาครับเอา
เออเอา
เป็นตัวรองเนาะ
ครับ
อืม
แปดหนึ่งหกนะครับ
อันนี้ต่องวด
วิ่งแปดนะครับ
ค่ะเห็นแต่ว่าถูกเลขสนอกบอกทางช่องคือบ่มีสนอกมาได้แท้ลูกสาวฝันนำมาบอกยังถือกันบ่ค่ะ
เด่น คือ ครับ
งวดนี้วิ่งแปดเนาะค่ะ
วิ่งแปดแปดนี่มัน
มักกูหมู่มักตัวใดค่ะ
แปดหนึ่งกับห้าหนึ่งครับ
แปดหนึ่งกับห้าหนึ่ง
ครับ
คือตัวมัก
ครับเพราะว่าฝันว่าได้อุ้มปลาขึ้นมาจั่งซี้นะหว่านลงไปปลาขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเคยเคยฝันลักษณะนี้แล้วมันมันออกกันอันอันสิบแปดงวดนั้นที่ลูกไอ้ เอฟ ซี ถูกงวดนั้นก็สิบแปดเดะงวดนั้นงวดนั้นก็ฝันแบบนี้ล่ะว่าอั่นมีปลาแต่ว่ามันเป็นปลาดุกงวดนั้น
อืม
ครับปลาดุก
อันนี้เป็นปลาอะไรครับ
มันเป็นปลาปลานิล
อ๋อปลานิล
ปลานิล
ปลาปลานิล
มันมันก็มันก็แปลได้สองอย่างเนาะปลาส่วนใหญ่มันเป็นเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งไปจั่งซี้นะเลขเนาะเออเพราะว่ามันเป็นปลานิลครับบ่แม่นปลาอันนั้นเป็นปลานิลนี่ล่ะก็ได้ตัวเดียวฝันว่าได้ปลานิลตัวเดียวมันตีออกมาได้คือแปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเนาะเนาะแม่นบ่ปลาปลานิลมันมีเจ็ดในตัวเนาะแม่นบ่
ครับ
อืม
แม่นแม่นแม่น
เจ็ดหนึ่งด้วยเหรอพี่
ครับเพราะว่ามันแปลมาได้สองอย่าง
โอ
แปล้ว่าปลาปลาแปด
ปลาแปด
ครับ
เอ่อปลาตัวเดียว
อาจจะเป็นแปดหนึ่งอาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งอย่างนี้แหละครับ
ครับ
อืมเจ็ดหนึ่ง
ใส่เจ็ดหนึ่ง
อันนี้คือคือแปลมาได้ส่ำนั้น
เอาไหนยกให้ดูหน่อยครับพี่
ถูกบ่
ครับ
ไอ้ตั้งตั้งตั้ง <laughs> อ๋อนี่นะครับผมแนวทาง
คือ คืออั่น คือบ่ได้ตัดอันนั้นเนาะ สิบห้ากับสิบแปดเนาะ แม่นบ่ครับ บ่ได้ บ่ได้ตัด
ไม่ต้องตัดหรอกพี่
บ่ต้องตัดดอก ให้เขาเจ้า เอฟ ซีเพิ่นมักตัวใดก็ตัดเอา
ให้เขาเจ้าถูก อืม
มีอายุพี่เขียวด้วยสี่เจ็ดสี่สิบแปดใช่ไหม
อืม
อายุสี่สิบเจ็ดย่างสี่สิบแปด
ว่าแต่สี่สิบเจ็ดได้จักมื้อแล้ว
ฝันว่าได้จับปลาตัวเดียวเนาะค่ะ แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ด สี่แปด
ครับ
แปดหนึ่งหก คือตัวรอง
ครับ
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
ครับ แปลออกมาได้ก็ส่ำนั้นล่ะครับ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปลออกมา กับห้าหนึ่งไปอ่า
อืม
ครับพี่
ห้าหนึ่ง
มาทางนี้สักนิดนะพี่ ครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม
พี่เขียวชอบ
เดี๋ยว เอฟซีว่ามองไม่ชัดนะฮะ
ต้องประมาณนี้
จ้ะ
แล้วก็ต่องวดไปก่อนเนาะค่ะ
เอียงมาตั้งปีจ้าก่อนค่ะ
แนวทางของพี่เขียวนะครับ งวดที่แล้วเจ็ดแปด แปดเก้าใช่ไหมลูกสาวมาบอกเนาะ
จ้ะ
ครับ
บอกวันเลขออกเลยใช่ไหมครับ
หือ บ่แม่น นอน นอนไอ้ นอนโลงได้สองมื้อแล้วครับ
อ่า
มีผู้มาบอกครับ
โอ้
บอกลูกสาว
ครับ
ครับผม นั่นก็เป็นแนวทางของพี่เขียวคนนอนโลเนาะผมต่อวดไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว ใกล้ๆนั้นพี่บ่าวก็จะมาตามให้อีกรอบนะครับถ้าใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมงวดที่แล้วก็ พี่เขียวไปนอนโลงมาแล้วก็ตามมาบอกเลขนะครับผมก็ไม่ได้มาตามพี่เขียวให้นะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม แล้ววันนี้จะตามให้นะครับผมตามให้ ไม่ให้พลาดนะครับผมกับแนวทางของพี่เขียวนอนโลง ตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ สุดท้ายนี้ก็พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ